ตู้เนาะ
มีหยังบาด
ก็กินก็ก็เลยอ้าวเหรอก็ไอ้กัน
เออ
<laughs>
โอ้โหเห็นว่า
ซื้อให้พุละก้อนได้เด้บ่ญาติกันเด้อ
นี่สิเอาขึ้นไปกินกับกาแฟก่อนเนาะ
เออต้องมีเชื่องไว้อีก
ไปก็บ่ได้ดอกเบิ่งตาม เบิ่งได้เล่าสิ นั่นนะเออ
เปิดภาพมามื้อนี้อยู่ทงไร่ทงนาเด้อป่าดงเลยเนาะ ฮ่าเธอ มาฮอดหน้าป่าดงเอ้ยไปส่งอานนท์ เข้าโรงเรียนแล้วก็มา ลัดมาทางหน้าเลยเนาะ เข้าเฮากะ กำลังเขียวเนาะพี่น้องเอ้ย ให้ตัวเฮาลำก่อนนะก็เริ่มเขียวแล้วเนาะ อันนี้หาก็แล้วบ้ามือได้สองมือตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้เขียว ตัวนี้ฟังนี่เป็นหน้าหยอดพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าเนาะ มันก็ออก คักอยู่ใดปลาดูไงเนาะหน้าหยอดเฮาก็ได้ มันหัก อ่าหญ้ากับผักแวน ปลาลุงไงเนาะ เดี๋ยวดำหน้าไม่ตัวอันนี้แหละเบียก เบียกต่อมาก็คือตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ฮ่าเด้อ จ่อเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จ่อมาแล้วบัดนี้ ยังเหลือบ่หลายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย กะกะสิเบิด ให้นากะยังเหลืออยู่สี่ให้ หาให้ตัวอันตาก้านั่นเนาะ ให้ที่หายังงานหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอามันยังเด้เฮ้ย ต้องไปเหยียบเข่าหะนะ จังไหนตู้อ้วนให้ได้ เห็นปลาบ่ ฮะ เออ <laughs> เห็นปลาบ่ ฮะอีปุ๊ก สบายดีเด้อสบายดีป้าลุงสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอนนท์เด้อป้าลุงเอ้ย นี่อันนี้ก็เป็น นาหยอดได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแตกต่างกันเนาะส่วนนี่ใส่ปุ๋ยหยอดปุ๋ยไปน้ำบัดอันกันเดืองๆนะบัด อ่าบ่ได้หยอดปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเนาะทดลองเบิ่งเพิ่นว่ามันเปลืองก็ได้หยุดพี่น้องเอ้ย นี่นี่น้อยนี่เบิดคู่หนึ่งเนาะคู่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่าใส่เบิดให้นี่ก็สิเป็นชอบพุ่นไปจักเนาะฉันก็ครึ่งสอบพี่น้องเอ้ย มันว่าเปลืองก็ได้พากันหยุดโจะ ได้ได้งามแต่เท่านั้นเนาะ <laughs> อ่าพากันดำตะกร้าเนาะอันนี้ ดำงานตะกร้า
แม่นแม่น
นะขนม
อ่า
ใบไหว้พุ่นได้เนาะ ยันว่า
ผสมกับตาเพิ่นได้ขนม
ยันว่าอัน บักโป๊ะได้เนาะบักโป๊ะ
นี่ก็ได้
หอยไว้นี่ก็ได้ยันว่าเมื่อย เอาขนมมาแต่ห้านเปิดเอานมให้อานนท์ก็ได้เอาขนมมาสองก้อน
เออมันก็มาหลา อยู่ห้อง
มาซำนี้แหละ
เออ
บ่ได้ขายเครื่องมันให้กินได้เลยเนาะ
เออ
เนี่ยโดดบัญชีหาโง่อันไปซื้อ
เมื่อยเนาะ มัน
ไปเติมเครื่องบ่มีนะมัน <laughs>
มันเมื่อยเด้
ขายข้าวลงทุนใหม่นะ
เออขายของลงทุนใหม่นะ
ขายข้าวลงทุนใหม่อีกบ่ ดึกนะเนาะ
โอ้ยมันเมื่อยเนาะ
เบิดแต่ก็ขายข้าวลงทุนใหม่เบิดเท่านั้นแหละ
เออ สบายดีเด้อสองเฒ่าเนาะ
สบายด
เออสีบาย
ป้า
โดย
ดี
ลุง
กินข้าวแล้วบ่
เออกินแล้วกินข้าวใบเกลือใบหยังไปแต่เช้าพุ่นละ
อ้าบายเกลือไปแต่เสียดีเนาะ
มันเผาเด้อยากมาดำนี่ได้ยันดามันแข็งเด้
เดี๋ยวพักถ่ายไว้แต่เช้าพุ่น
อ่าเลยแล้วพุ่นละ เออ
อันแกงอันซี่โครงหมู
อืม
บ่าวแสนซื้อมาดดนะเอามาแกงเมืองอยู่มาใส่หน่อไม้ส้มเมื่อคืนเห็นหน่อไม้ส้มดะ ได้มาแกงใส่หน่อไม้ส้มดะ ดำตะกร้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ดีทอมาฮอดหน้าก่อนแบบพลก็ได้
อืมเท่านี้บ่
อ่าดีทอมาฮอดนั่นหน้าเลยจังตก
เออทั่วห้อย ทำในค่ำนั้นอยู่ใส่เด้ว่าชาติมาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ย ก็เปียกอยู่เฮือนจ้ะ
อืม
พอดีชุ่มนะเนาะ
แม่น
ดำให้ตะกร้ากับเบิดดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย กล้าเฮาก็ยังเหลือน้อยเดียวนึงเนาะได้ได้เท่าไรวาน
ร้อยสามสิบมัด
ฮอดร้อยอยู่บ่
อืมฮอดอยู่
อืมอืมบัว
ฮอดร้อยสามสิบบุติโอ้เก่งเลยเนาะ
เลย
พากันลกก้าวาน ช่องเท่าเพิ่นบ่มีนิดเพิ่นคือสิบ่จักดอกพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเกิดหยังขึ้นอยู่เฮือนวาน
บ่
บ่บ่จักเนาะ
เพราะว่านิดเพิ่นเบิดแล้ว เมื่อเมื่อวานนี่เมื่อโหลดไปเปิดห้านว่าสิขายเครื่อง
อืม
ไปเห็นปลั๊กไฟใหม่อยู่ในอันห้านค้าฮะ
อ่านบ่
โอ้
อ้าเต้อ
อันตรายเนี่ย
มาถอดแล้วจ้ะ ถอดใบใหม่ปลั๊กไฟใหม่ใหม่อยู่กระดานแล้วเด้
เออมัดอยู่หั่น
ใหม่อยู่ จักมันมัดจักมันแนวอะไรกับบ่ฮู้คือกันแต่ว่าสร้างเพิ่นมาเบิ่งน่ะเพิ่นว่ามันบ่ได้ไหม้แบบว่ามันบ่ได้เป็นน้ำปลั๊ก มันเป็นมันบ่ได้เป็นน้ำว่าไฟไหม้หรือไฟช็อต
อืม
มันเป็นแบบว่า ไอ้
มันสวิก
ปลั๊กไฟน่ะร้อนเพิ่นเว้านะปลั๊กไฟร้อนเลย มันลวกมันลวกกันทรายมันลวกกันว่ากระดานไฟ แต่มันกำลังเริ่มแบบว่าไหม้เข้าหั่นน่ะ
เออ เออ มันทำงานฮ้อนมันหนักเด้
มันหนักหลายตู้กระแดมหั่นเด้
เออ
ตู้กระแดมมันร้อนนะวะมันดูดไฟได้เนาะ
อืม แต่ลายเด้อตัวนี้กันเนาะ
อืม
นั่นน่ะแม่นใหม่คือเฮือนบ้านผู้วายเนาะ
จังว่า
เออบ่มีคนอยู่ประจำเป็นเนาะ
เออ ฉันแม่นพอแห้งว่ะ
ที่ว่าเอาไปนะ
เอาพี่บ่ยันว่ามันนั่นเนาะ
แม่น
ได้เฮ็ดได้สบาย
เออนั่นสร้างไฟเพิ่นเนี่ยมาเปลี่ยนให้
เปลี่ยนกระดานไหม
เออเปลี่ยนกระดานใหม่อันสร้างไฟผู้เราอันโตไฟออกมา ของน้ำมันเด้
เออ ผู้น่ะ หมอยัง อืม
เมื่อเราตกใจพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยว่ะ
ผู้มาติดเต้าน้ำร้อนให้เห็นบ่
แม่น
ผู้นั่นนะ
คนนั้นแล้ว
เออ
แต่ว่า เป็นน้ำปักมันน่ะฮ้อนแล้วว่ะปักมันน่ะฮ้อนน่ะมันกำลังมันกำลังเริ่มลวกเข้าไปแล้ววันนี้มันไหม้กระดาน อันความร้อนของมันน่ะลวกเข้าไปลวกเข้าไปไหม้กระดานแล้ว
มันกระลาดมันบ่ดีเนาะ
เออแล้วบัดนี้มันกำลังสิ ถ้าว่ามันช็อตน่ะมันสิแตกโลดนี่น่ะล่ะ นี่มันทันได้ช็อตแล้วมันกำลังไหม้เหรอ
อืม
โอ้ยเนาะว่าดีโทว่าเมื่อเห็น คนฉันน่ะพอฮี
นั่นแหละเพาะเสียเสียไพ่ไว้เฮือนก็ย่าน
อืม แต่มาเฮาอยู่ประจำยังว่าเฮารู้ว่าเฮาเฮาเบิ่งเฮาเห็นเนาะ
เบิ่งนำ
อันนี้เออเบิ่งนำอันนี้เฮาว่าบ่ได้อยู่สองมื้อพี่น้องก็มื้อวันศุกร์หั่นก็ เปิดขายอยู่ได้อยู่ห้านหั่นก็ได้ มื้อวันศุกร์หั่นตอนแรกวันศุกร์ก็เปิดขายอยู่บ่ได้อยู่เทอมื้อวันเสาร์กับวันอาทิตย์นั่นแหละพี่น้องเนาะ สมาสมาซอดก็สิซอดอยู่สองมื้อนั่นแหละ <laughs> สมาใหม่ก็ได้สองมื้อนั่นจังเป็นมื้อใด หากแต่ว่าน้ำแข็งอะไฟยังเข้าตู้อยู่แต่ว่าน้ำแข็งบ่ได้เปื่อยได้
เออยังเขา
เออยังเข้าอยู่นะ
นั่น มันขูดซื่อ
เออกระดานมันขูดซื่อๆ
กระดานนั้นนั่นขูดก่อน มันยังบ่ทันได้มีปัญหาอย่างตัวทั้งนั้น
อืมทันได้ไหมแล้วว่านะถ้ามันใหม่เนี่ยมันใหม่ได้แล้วอะ
อืม
มันสีใหม่ลูกโลดแล้ว ถ้ามันช็อตหั่นเนาะ หากถ้าว่าไฟเฮาอยู่น้ำเพื่อนเฮามีมีตัวตัดมันก็ตัดแล้วอะ
เออมีตัวตัดอยู่มันหากปัญหาแล้วมันสิเสียหรือยังเนาะ
มันได้ปีแล้วเนาะ
ยังบ่ได้ลั่นเบิ่งก่อน
เอาให้พ่อว่างามขึ้นนั่นเบิ่ง
เดือนละเทื่อเขาให้ลั่นตะกี้นะ
อืม
ลั่นลั่นตับเขาบีบปั๊บเบิ่งแต่ก็มันตับเลยแม่น มันยังใช้ได้อยู่แต่การยกขึ้นสินะ
อืม เอาขึ้นไปด้านเบิ่งติ
อืม เมื่อบัดนี้ขึ้นลั่นเบิ่ง แต่มันยังตับเลยแม่นถือว่าได้
โอ้ยว่าดีทอว่านั่นเนาะอันนี้หากะเห็นนี่แล้วว่าไฟไหม้ ไฟลวกปลั๊กไฟว่ะ
อืม
ไฟฟ้าลวกปลั๊กไฟเองหากะเห็นนี่แล้วว่ะ ตกใจ
สั้นเบิดเลยเนาะ
อืม จักสิว่าแนวใดเลยนะ
อืม
สภาพโอ้ยว่ะ อานนท์นะว่าไฟใหม่บ่แม่หรอ <laughs> ไฟใหม่บ่แม่ ไฟลวกมันดูเลยว่ะบ่แม่นไฟใหม่ไฟลวกห่านเจ้าอะ
อืม
ไฟใหม่บ่ล่ะ
เปลี่ยนกระดานใหม่บ่ได้ติ
แล้วก็เอามันมันมันลวกแต่หม่องปลั๊กเสียบมันเด้กระดานมันน่ะมันยังใช้ได้อยู่
อืม
แต่บัดนี้ก็ซื้อหม่องปลั๊กเสียบน่ะมาใส่ใหม่
อืม เดี๋ยวสร้างเพิ่นเอาน้ำเท่าใด
แสนห้าเพิ่นเอา
อืม
อันแต่ค่าปลั๊กเสียบเนาะเพิ่นมาเฮ็ดแป๊บเดียวเนาะบ่พอฮอดห้านาทีซ้ำเพิ่นมาสร้างเพิ่น
อืม ปุบปับปุบปับคราวเดียว
เอ่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปลี่ยนใส่แล้วก็แล้ว
ปัดของเพิ่นติ
แม่นปลั๊กแฮงปลั๊กของเพิ่นเพิ่นเอามาเปลี่ยนใส่ให้เด้
อืม
เราว่ารูมันน้อยแน่เราว่า เราเสียบปลั๊กอันนี้ใหญ่นะมันนี่รูปลั๊กไฟมันน้อยมันก็เลยไหม้แต่ว่ามันร้อน เราก็เลยเปลี่ยนปลั๊กรูใหญ่ใส่ให้
อืม มันมีหลายเบอร์อยู่เนาะ
อืม
พิจารณาไว้แต่อยู่เมื่อไรท่าน
เฮ็ดคะน้าไว้บ่
<laughs>
ดำนี่แล้วก็สิได้ลกก้าเนาะป้าลุงเอ้ยลกก้าออกให้เบิดบ่บัดนี้ตรวจ
เออลูกข้าวให้เบิดถ้ามันเบิดง่ายก็ได้ดำเลยมัน
อืม มันบ่ง่ายปานใดแน่เนาะเราก็เนาะ <laughs> กล้าบ่กล้ามีหญ้าจำเนาะป้าลุงเอ้ย
มันบ่ง่ายก็เป็นมื้ออื่นเช้าอีกคือเก่า
อืม มื้อนี้จังว่าสิได้แต่ลกก้าออกสิจังเนาะ
อืมโลกของเบิดนี่ก็สิได้ นะคนไปไว้อยู่ตาใกล้เคียงมันนะ
เอาไปไว้พุ่นเนาะ
เอาไว้นี่ประมาณสี่สิบ
อืม
ไว้ดำ
บ่พอไหนเธอ
สี่ห้าสิบนี่นะ
ไว้ประมาณสี่ห้าสิบแล้วเนาะ
อืม
ข้านขนกลับมาเลย
ด้านบ่เป็นเนาะมันบ่มีสถานที่ไว้เนาะ
มีอยู่เฮาก็ไว้ให้หน้าเนาะ อืม มันอึดเนาะหมองไว้น่ะ
สองเฒ่ากินข้าวแล้วบ่วะแกงแล้ว ไปเอาอันว่าผักบัวมาแกง
อืมเราได้อย่างนี้มาให้กินพงพงอยู่
<laughs> แกงซี่โครงหมู
อืม
บ่ไป
ก็ใส่หน่อไม้ส้ม
คือไปขัวเอา อืมโค้งเงินมากก็ได้ หมามันไล่ยังนำเขาต่ำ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 นี่ ตะคอปะ
ปลาคอบ่เห็นเราไล่ตั้งแต่เราลงมาผู้ได้นะ ลุงเลยเนาะตัดปะมาอยู่บัดนี้ แล้วแล้วปะลุงเอ้ย
เนี่ยว่ากินกินก็ได้
บ่ได้เห็นโตเนาะ
มีหยังบาด
ก็กินก็ได้ก็ได้อ้าวเหรอก็ไอ้กัน
เงี้ย
โอ้โหเห็นว่า
ซื้อให้พุละก้อนได้เลยบ่ญาติกันเด้อ
นี่สิเอาขึ้นไปกินข้าวกาแฟก่อนเนาะ
เออต้องมีเชื่องไว้อีก
ไปก็บ่ได้ดอกเบิ่งตา เบิ่งได้เล่าสิ นั่นนะเออ เออ
ให้เราเติมพลังแหน่กะเราเบิ่งแล
เดี๋ยวเติมพลังก่อน
หลายเยอะหลายเยอะให้เราลงออกเบิดกะ
เดี๋ยวเอาคู่ก่อนเด้อ เอาคู่ขึ้นไปเกียมเอาคู่อีกก่อน
เช็คเบิ่งแล้วบ่ เช็คเบิ่งบ่ยังเหลือเท่าไหร่
ยังเหลือเจ็ดสิบ
เออหั่นเด้ยังเหลือหลายเติบอยู่
เจ็ดสิบสองมัด เออยังเหลือเจ็ดสิบสองมัดวัน
ยังได้อีกงานหนึ่งนะเนาะงานตัวนี้แม่นไล่นะเนาะ
นี่ไปเบิดวันนี้แหละ เอาจากได้คนไปไว้พุ่นมัน
คนไปไว้ตะกร้าเก่าพุ่น
ไปไว้พุ่น
หา ต้องไปอืม
เอาไว้อยู่นี่ประมาณห้าสิบมัดนี่แหละก่อนเพราะว่ามันน้อยได้บัดนี้ตัวนี้น้อยกว่าดำตัวที่นี่อีก เพราะว่ามันเบอร์อยู่นี่น้อยหนึ่งไปช่วยหัน
อืม มันแม่นดำตะกร้านี้เนาะ
แม่แม่
ชอบมันละ
โอ้ก็ไปแซมอยู่หัน
เอาเอาไว้
แซมอยู่หน้าบ้านหันเนาะ
กิน
ไว้ทีม
พี่น้อง
ขนมพี่น้องอยู่
นี่นะตั้งไว้น้ำมือ
โดย
กินขนมก่อน
ฮ่า
งานนี่ก็เบิดประมาณสิบมัด
เศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ดกก้ามัน
ดกก้าบาด
ถ้าไม่กี่บาทเลย
ยังเหลือเท่านี้บัดเนาะ กล้าเฮา
เอาง่วงเงี้ยออกไปผูกก็
จักพอบ่พอบ่จักดกเบิดนี่นะแม่นเบิดบัดนี่
มันไป
ไม่เบิดมืออื่นไม่ได้สิได้ดำอีกกับวัน
เบิดนี่นะเบิด มื้อนี้คือสิได้ดกก้านี่ออกให้เบิดก่อนเนาะ
แต่หน้านี่ก็
แล้วก็สิมาลำตะกร้ามันนี้เนาะ
อันนี้กล้ากล้าเรื่องนี้
การเรื่องหญ้าหญ้าอันแดงๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อดเอาซื้อได้วานยันเบิดก่อน
อ้า
นี่จนค่ำ
โอ้ยนะพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วนี่
ไม่ได้จะอดได้เหมือนหามันได้เที่ยงแล้ว
เออมันแล้วเที่ยงแล้วติ อดเอาชื่อได้แล้วอ่ะโลกวานนี่ยัน
ประมาณ อืม
แล้วบ่ดำแล้วมันนี่เนาะ
เบิดอยู่อ่ะ
ตอนแรกก็ได้ดำ
ไว้ลำมือมันจะคือหลาย
เอ้า อดบ่อยอด
เบิดไว้เพราะว่า
เอาซะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้แม่น้องอนนท์ก็สิได้ลำลาไปแล้วเนาะพากันโลกะ มื้อนี้ก็สิโลกะเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสู่สุคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่ บ๊ายบาย